พามากินแอปเปิลก่อนว่ามันสิแซ่บบ่ บักเบิ่งพี่น้องมันกำลังแดงเลยพี่น้อง เนี่ย อยากให้เห็นซะแน่ มึงดูพี่น้องมันก็จะกินด้วยนี่มันสีแดงบ่ปิดสดๆจากต้นเลยนะจ้าพี่น้อง นี่วิธีเก็บบักแอปเปิลเด้ บิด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 แบบนี้พี่น้องหูติ <laughs> นี่จ้าเดี๋ยวกินให้เบิ่ง เดี๋ยวจะพามากินแอปเปิล ต้นน้อยๆดกคักนึง เห็นปะ นี่พี่น้องสดๆจากต้นเลย เคย กินอยู่เมืองไทยนะพี่น้องเนาะ อันอยู่ตลาดแหม่หน่วยซ้ำนี่แหม่หน่วย20 บาทแหม่ อยู่บ้านเฮาเนาะ แต่โดนแล้วล่ะ แซ่บหวาน ก็บ่ได้คิดเนาะว่าสิได้มากินอันหมากแอปเปิลคาต้นปานนี้พี่น้อง <laughs> ดกแซ่บ เอาไปดองก็แซ่บเด้ก็เอาไปดองแล้วแซ่บแซ่บ อันนี้ให้ได้สุก กินได้ดิบก็แซ่บ สุกก็แซ่บ กลับบ้านปีใหม่สิเอาไป ฝากคนอยู่บ้าน สิได้เอาไปฝากคนบ่ โควิดเป็นจั่งใดบุพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของไก่จ๋าพาเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่สิพามากิน ไก่มาอยู่ในสวนนึกเอาล่ะพี่น้องในต้นหมากแอปเปิลต้นเก่ามันสุกแล้ว มื้อนี้ไก่ก็สิไข่เข้าสวนไก่ก็เลย มื้อนี้อากาศร้อนๆเด้พี่น้องอยู่ประเทศอังกฤษอ่ะ มื้อนี้ไก่ก็เลยสิมากิน แจ่ว หมากแอปเปิล น้ำพริกเตี่ย แม่พี่น้อง เห็นว่าเนี่ย แซ่บหมากแอปเปิลน่ะ หมากแอปเปิลแล้วก็ หมากเสาวรสไหมพี่น้องเสาวรสของฝรั่ง ก็ได้กินเด้อยู่เมืองนอกก็ได้กินเด้พี่น้อง แซ่บแซ่บ กินหยังก็แซ่บเบิดล่ะพี่น้องว่าแต่เมื่อยๆจะเฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะ เว้ยบ่เว้าหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะมากินกันเลยจ้า หมากแอปเปิลกรอบดีดีหมากแอปเปิลน้อยแหมบ่ได้น้อยดอกหมากแอปเปิลสี เขียวๆจังซี่แหม สีเหลืองๆเขียวๆแหมพี่น้อง อัน มันคือจังหมากอันสีดาบ้านเฮาแหม แซ่บ ดก เสาวรส เสาวรสฝรั่งวิธีกินเสาวรส <laughs> ของถ่าสิกลับบ้านบ่ได้กลับพี่น้อง อยู่นี่ ก็มีเด้อยู่ประเทศนอกอ่ะ สมระบายดีขนาด แซ่บพี่น้อง เอาน้ำได้ไหม อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาร้าน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลใส่กันแล้วก็มีพริกมีอิหยังก็ หอมแดงพร้อมเด้พี่น้อง นี่เสาวรสนะคะ กินพี่น้อง อยากไปเห็นต้น อยากไปเห็นของแท้ไหมพี่น้อง มาเห็นมาอยู่เนี่ยมาประเทศอังกฤษถึงฮู้ว่าเป็นหมากเสาวรสไหมพี่น้องเห็นอยู่ใน YouTube เพิ่นกินไหมพี่น้องเพิ่นกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ อันนี้ก็เลยไปอยู่ Aldi แหม มันลดราคาพอดีซั่นเด้ <laughs> คันบ่ลดราคาก็แพงเติบอยู่เด้พี่น้อง อันถุงหนึ่งก็อัน40 บาท40 บาทคันอยู่ หน่วยหนึ่งน่ะ อยู่ลิตเติ้ลน่ะ ประมาณนั่น39 p อ่ะ ก็ประมาณนั่น10 บาท20 บาทบ้านเฮานี่ล่ะ ประมาณ10 บาทบ้านเฮานี่ล่ะหน่วยหนึ่งน่ะพี่น้อง มันจะเป็นแบบ อันนี้ซื้อมาจังบ้าน หาถุงผลแด้ กินไปแล้ว เห็นไหมเพื่อเห็นไหมคะ นี่นะคะอุ้ยเนี่ย อุ้ยแสบพี่น้องเอ้ย โอ้ย จักก่อน อุ้ย เพื่อบ่เคยเห็น หน่วยมัน อันนี้มันสิเป็นสี เนี่ยเกาะมันสิเป็นมันสิหวานว่าซั่นว่าสีเขียวสีเหลืองน่ะเพิ่นว่ามันสิส้มว่าซั่น ก็คือว่ามันส้มคือกันอยู่หั่นแน่ นี่ผู้ใดอยากไปเลยเอาดีเยอะแยะ ถือความพี่น้องลดราคาอีกต่างหาก 30% เด้ ก็สิไปร้อยมาอีกอยู่ กินแล้วก็สิไปปลูกหอมได้พี่น้องไปลงหอม หอมมัน ผักชี อากาศ เทิงร้อนเทิงหนาว ปนกันแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่บ่คือเพิ่น บ่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้เด้พี่น้องคันผู้ใดมักส้ม เอาซื้อมาไว้โดนแล้วมันนั่น มันสิออกส้มๆหวานๆ แต่เพื่อสุขภาพดีก็บ่ต้องใส่น้ำปลาดอกแต่เพื่อความแซ่บนะพี่น้อง เราต้องใส่ น้ำปลาแบบนี้นะคะ ต้องใส่ คันคนรักสุขภาพก็บ่ต้องใส่เพราะว่าฝรั่งเขาจะกินน่ะ ตอนเช้าเตี่ย บ่อยากให้เบิดเลยพี่น้อง คือเบิดแล้ว อยากไปเห็นต้นเด้เนาะ อยากไปเห็นต้นได้เก็บกินคาต้นเลย เป็นคนเนี่ยไก่เป็นคนที่มักกินแล้วก็มัก เป็นคนที่มักเก็บเด้พี่น้องเป็นคนที่มักเก็บมักกินเด้ จักหน่อยเพิ่นก็สิด่าไก่ติล่ะเนาะ <laughs> เป็นคนที่มักเก็บ เป็นคนที่มักกินคันเก็บอีหยังก็คือเก็บแบบว่า แต่พวกผลไม้อีหยังเสียก็มักเบิดซุผลไม้เลย คันได้เก็บนี่มันนั่นสิติดแต่พี่น้องมันสิบ่ อยากไปเก็บเห็ดจังซี่บ่อยากออกจากป่าเด้พี่น้องจนเห็ดไว้พุ่นเด้ <laughs> แซ่บ เบิดจ้อย บ่อยากให้เบิดเลยพี่น้อง ไปลอยมาอีกอยู่ กินบักแอปเปิลกับได้ มาแอปเปิล ที่จะมาสีดาบ้างฮะ พันธุ์นี่เด้อ สีขาว สีเหลืองแบบใด เสียดาย ดกกระดกคันเป็นบักม่วงเอ้ย สดๆแบบนี้วิตามินซีสูงนะคะ เดือนหน้านี่ก็สิเริ่ม เดือนหน้านี่ก็สิเริ่มแบบ สิลมวีวีมาแล้วได้พี่น้องบ้านเฮาก็สิเป็นลมเหมือน ลมหนาวเตี่ย ไม่อยากให้ถึงหนาวไม่อยากให้ถึงหน้าหนาวเลย อีหยังก็สิตายเบิดบักพริกก็สิตายเบิดละ หนาวก็หนาวไปเลยซังอะ บักเขือพี่น้อง ชิมมันก่อนนะ ชิมมะเขือเทศ แซ่บ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วจ้ะพี่น้อง พามากินหมากเสาวรสฝรั่ง หมากเสาวรสฝรั่ง แล้วก็หมากแอปเปิ้ล หรือหมากแอปเปิ้ล หรือบักสีดาบ้านเฮาเด้อพี่น้อง <laughs> โห รสชาติมันคือบักสีดา คลิปนี้ก็เนาะ ฝากไว้เพียงเท่านี้จ้าพี่น้อง หากผู้ใดมักนะค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่แหน่เด้อจ้า ไก่สิได้หาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ฝากไว้เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ